กะสวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องก้อยแอน
เป้
บ้า <laughs> บ่าวลาวบ้านนาพันว่าเรืองแสนค่ะพี่น้องมื้อนี้ดำแล้วพี่น้อง
เดินสิได้ ได้เลยป่ะมึงย้ายไว้เลยเนาะ
ดำเสร็จเรียบร้อยแล้วสองงานนานะคะ พี่น้อง
ลงแล้วเนาะ
ตัดเลยค่ะ
ตัดมาแล้วพร้อมเพื่อตัดทันเลย
เป็นลูกชาวนาพ่อแม่เฮ็ดผ้าผ้าเฮ็ดนาแต่น้อย ตั้งแต่ทอฟ้าหอยมาเบิงเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องมื้อนี้บาเป้ก็มีการนำเสนอการเฮ็ดให้เฮ็ดน้ำให้พี่ก้อยเพิ่นเนื่องอย่างน้อยก็ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ให้มาเมืองลาวก็ได้มาเบิ่งบาเป้เฮ็ดให้เฮ็ดหนาพี่น้องเอ้ย
ค่ะเดี๋ยวมา
ก็ตอนเช้ามื้อนี้บาเป้ก็
ดำนี่
ได้ดำได้สองให้พี่น้อง เพราะว่าบาเป้มัดก้าที่น้องสาวลกไว้มือหวานนี่พี่น้อง อันนี้มันเลิกกันเลยสิตัดยายไว้ในนี่เลย ตอนแรกยังดำอันนี้นะและ
ค่ะ
บาเป้ก็สิไปมัดก้าแล้วแล้วก็ขึ้นไปหาเห็ดกิน เพราะว่าทรายแล้วเฮาตัดก็ได้พี่ก้อย
ค่ะ
อาจจะมาใกล้ผ้าเฮาเด้
นี่ค่ะ
เบิ่งมันนี่สิสัมภาษณ์สาวไทย
สัมภาษณ์ว่าไงคะ
เป็นจังไดดำหน้ามือแรง
ม่วนอยู่ค่ะ
โอ้ยมวนเตะก้าใส่หน้าตัวเองเบิ่งขี้โตมเต็มอยู่นี่นี่โอ้ยงามเด้
งามกับหอมนะ
โอ้ยแก้มก้อยก็คือสิเป็นพี่ก้อยกับน้องนุชนี่แหล้วว่า แก้มบาเป้น่ะจ้อยพี่น้องวูบเข้าบัดสุดท้ายลอยเป็นซีซิลิโคนจนบางไงพี่น้องเอ้ย
หน้าตอบมาเพิ่นว่า หน้าน้องก้อยนอนหลับเพิ่นลอยไปสีดหน้ามา
เออ
เพิ่นย้านแต่เพิ่นบ่รอหลายพี่น้อง
คุณนะ
ตื่นขึ้นมาปุ๊บได้ข้างเดียวเท่านั้น คุณหมอบ่สีดให้อีกข้างหนึ่ง
<laughs> บ่เสมอกันเนาะ
แม่นค่ะเทิงลิโตนเทิงอยากหัวพี่น้อง
ตัดหางก้าไว้ก่อนพี่น้องสมาชิกกรรมกรก็ไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
มัดก้านี่บ่แม่มันสิแล้วไหวพี่น้องทั้งเจ็บแอวเพราะเมากลมเพื่อสิฟุบขึ้นมา
ถอนกล้าใช่ไหมคะ เพราะว่ากล้ามันมันก็ขาดพร้อมเลยพี่น้อง เพราะว่าบางบางบางกล้าเพิ่นมันบางเนาะของพ่อมันบางแล้วก็มันก็ขาดพร้อมเลยค่ะกล้าบ่หนา
แม่น ปีนี้มันบางเนาะปกตินะที่ที่
ค่ะ เพราะว่าคันถ้าเกิดฝนมันเล็งคือจังคือของคุณยายก็ต้องซื้อต้องซื้ออันนี้ใหม่คือกันต้องซื้อเขามาหว่านใหม่เพราะว่าฝนถ้าถ้าเกิดฝนมันตกเลี้ยงมันเฮ็ดให้ข้าวเน่าค่ะพี่น้องก็ได้มาเรียนรู้ก็ได้มาเห็นประสบการณ์อยู่บ้านเฮาบ่มีเด้อพี่น้อง อยู่เมืองไทยมีตั้งแต่หว่านเอา
มีความสุขบ่ล่ะ
ค่ะ
อยู่กับน้องให้เหตุตามหน้าที่แต่ใจนี่ตี
กะ กะกะหาประสบการณ์กะเฮ็ด
จักสิอยู่จังใด
หาประสบการณ์ไปแล้วก็เฮาก็เฮาก็ได้รู้จั่งซี้นะพี่น้อง
แม่นพี่น้องเอ๋ย
ถ้าเกิด ภายภาคหน้าเนาะถ้าเกิดภายภาคหน้าเฮามีธุรกิจมีเฮ็ดอิหยังอย่างอื่น การทำนาเฮาก็เบาบางไป นะคะ
แม่นครับ
บ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดตอนนี้เฮาลองเฮ็ดเบิ่งถ้าเกิดเฮ็ดแล้วเฮาบ่ได้ผลกำไรเฮาก็จั่งจ้างคนหรือว่าจั่งซี้หาคนมาซอย เพื่อที่ได้ทุนแรงเฮาก็เฮ็ดอย่างอื่นที่มัน
ผ้าขอมีเฮา
แต่ละปีนี่ขายเบิดอยู่บ่คะหรือว่าเอาเก็บไว้กินอย่างเดียว
ข้าวนี่บ่
ค่ะ
มีแต่เฮ็ดเก็บไว้กินพี่น้องเพราะว่าเฮาเฮ็ดนาปีปีละครั้งทุกๆปีนะเดินมิถุนาพี่น้องเดินหกต้องลงให้ลงนาพี่น้องในชาวบ้านบ่าวเป้นี่พี่น้องเอ้ยทุกๆปี
อืม ค่ะ เอาเก็บไว้กินนี่คือว่าได้ได้คุ้มตลอดปีเลยบ่คะ
ถ้าว่าพ้นดีมันก็ เป็นผลเป็นผลดีกับเฮาก็ได้กิน
ตลอดปีเก็บสามารถเก็บไว้ตลอดปี
แม่ ได้กินได้ปีหนึ่งแม่นพอดีถึงควบได้ข้าวไหม้มาก็เหลือประมาณสิบกว่าเป่ามึงเธอก็ยี่สิบพี่น้องสาวชอบ
อืม
สาวเป่า
ทางบ้านเพิ่นบ่คือทางเมืองไทยถ้าคือทางเมืองไทยส่วนมากเพิ่นเฮ็ดนาเพิ่นก็ขาย อย่างคือแม่ของน้องก้อยนี่เฮ็ดนาก็ขายเบิด
แม่น
เพราะว่าคุณตาคุณยายเพิ่นก็อายุหลายแล้วสิกินโตนาเจ้าของเฮ็ดเพิ่นว่ามันแข็งลูกว่าซั่นกินแล้วแม่ก็ปวดแขวนำอีกอย่างหนึ่งแม่ก็ซื้อข้าวที่หนึ่งกินเพราะว่ามันนิ่มดีผู้เฒ่าเนาะค่ะ
แม่น
เทิงข้าวเจ้าแหน่ข้าวเหนียวแหน่ก็เลยกลายเป็นเฮ็ด แต่ว่าพ่อกับแม่อยู่บ้านเพิ่นก็หว่านข้าวส่วนมากใช้เครื่องเทคโนโลยีบ่ว่าสิเป็น เอารถหว่านรถเกี่ยวจั่งซี้นะคะพี่น้อง
แม่น น้องเห็นอยู่แต่ว่าบ้านนอกนี่การที่ขายกับขายอยู่พี่น้องขายแบบการแลกเปลี่ยนเป็น
อือฮึ
ปุ๋ยพี่น้องปุ๋ยนั่นเองเพราะว่าเฮาลงให้ลงนาเฮาต้องเอาข้าวที่เฮาเฮ็ดนี่ไปแลกเอาปุ๋ยมา
ค่ะ
หว่านใส่ข้าวพี่น้อง
ขายแลกซื้อปุ๋ยมาหว่านข้าวนั่นเองนะคะ
แม่น
พี่น้อง
เฮาลงทุนเด้บางทีเฮาก็บ่มีเงินนะพี่น้องเฮาต้องขายข้าวที่เฮาเฮ็ดไปแลกเอา
เขาก็ ดีคือกันค่ะ พี่น้องกับหมุนเวียนทิ้งที่ทิ้งที่เฮามีแม่นบ่คะ
แม่น เพื่อเฮาอยู่รอด
ขายข้าวเพื่อจะเอาปุ๋ยมาใส่ที่นาเพื่อที่ได้ส่วนผสมกสิว่าน้องก้อยกสิเว้าลาวแหน่ไทยแหน่เพื่อพี่เพื่อน้องเฮาก็สิเข้าใจเนาะบ่วันวันว่าแต่คนไทยอยู่ทุกทั่วมุมโลกค่ะ
แม่น
บางคนก็บอกว่า
แม่น
น้องเป้พูดอะไรบ้างพี่ก็ไม่ค่อยเข้าใจเลย อย่างคุณอย่างเมื่อวานนี้ก็มีคอมเมนต์ว่าคุณแม่ไม่ค่อยเข้าใจแต่น้องก้อยก็เข้าใจอยู่
อืม
บางคำน้องก้อยบ่เข้าใจก็เออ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  <laughs> ยิ้มอย่างเดียวพี่น้อง ยิ้มนี่ก็คือเป็นความหมายที่ดีเลยค่ะ สื่อสารหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะ
ไปบัดนี้ไปมัดก้าเฮาเบิ่งสมาชิกเอากลับมาเกาะเนาะพวก
ค่ะ
พี่น้องเอ้ยบัดนี้สิไปมัดก้าเด้อพี่น้องมัดก้าแล้วสิขึ้นไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพราะว่า มัดบ่ทันแล้ว น้องๆสิเพิ่นลกไว้ไหวพี่น้องบ่เป้ก็ลกไหวกันแต่ว่าบ่มีคนมัดปกตินะทุกๆปีบ่เป้ก้อนสิสิดำนะบ่เป้หาบใส่กระทากระถอให้น้องดำอันนี้เห็นพี่ก้อยมาบ่เป้เลยมัดเอายังสะดวกสบายบ่เป้เป็นคนแบบว่าบุกเบินแบบว่าเฮ็ดหยังก็เฮ็ดมันเรียบร้อยแบบว่า ใส่เป็นไส้เลยพี่น้องบ่สน
ทำไมผมติดกันจังเลยอ่ะ
ขอเพียงแต่ให้มันแล้วนะ
มันติดกันไหม
ติดครับปะไปมัดก้าหาแล้วก็ยังขึ้นไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
ทรงผมก็สิบ่ค่อย <laughs> เข้าที่เข้าทางปานใดครับพี่น้อง
นางผ้าตกดินวันนี้เอ้า
บ่เป็นหยังค่ะ บ่เป็นหยังหรอกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็ไปคัดไปเกาเอา
แม่
เพชรอยู่ในตุ่มจังไดก็ไปเจียระไนก็เหลี่ยมกับงามคือเก่านั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ
น มันดำเบิดเพิ่นเตะกาใส่ดังตัวเอง พี่น้องเอ้ยไปจักจะอีตนไปจักสิวินเออสิโฮคันคือที่เจ้าโฮคันค่อยเก็บแค้วนี่แหละบ่จักสิอีตนบ่จักสิโฮคันที่เจ้าก็ได้
ค่ะ มาพี่น้องมา
เอา ไปพี่น้องไปไปละพี่น้อง หันแหงได้พี่น้องเอ้ยพี่ก้อยเพิ่นเพิ่นคือสิดีใจแบบว่าเพิ่นไปอยู่เมืองนอกหลายปีได้มาเฮ็ดนา ครั้งแรกบ่จักนี่นะ
บ่เคยได้เฮ็ดนาจักเทื่อ
แม่นบ่ก็ได้เฮ็ดเด้อบ่เนี่ย
เฮาก็สิได้เฮ็ดค่ะ เพราะว่าอยู่ทางอยู่ทางบ้านก็
ทางบ้านเขาเจ้าว่าน่ะเนาะ
มีแต่หว่านตามที่บ่าวเปได้ไปบ้านน้องก้อยนะคะ มีโอกาสได้ไปซอยพ่อแม่น้องก้อยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหว่านข้าวหว่านน้ำขุดเป็นเจนาหรือว่าอาดกันแท่หน้าขาดจังซี่นะอย่าลืมนะว่าพ่อพ่อก็จ้างจ้างคนนี่คือปองละสองร้อยบ่หาปองก็คือพันหนึ่งแต่
โอ้ แม่น เช็ดแน่ขี้ตมติดแก้มนะ
ตรงไหนคะ
<laughs> แห้งจอกกันมาเออบางนั่นแหละเสร็จเสร็จเออนี่แหละเสร็จ เออท่านบ่ต้องเสร็จแล้วไปขึ้นไปอาบน้ำ เบิ่งกลับมาก่อนกับพี่น้องเตะก้าเตะบุ้งแล้วบัดนี้เอา
บ้านนี้พอดีน้องก้อยมีโอกาสได้มาเที่ยวเมืองลาวหรือมาเที่ยวได้มาเห็นหลายๆอย่างทั้งนี้น้องก้อยกับม่วนบ่แม่นว่าน้องก้อยอันนี้เด้แบบว่าเฮาบ่เคยเห็นน่ะนะพี่น้อง
แม่นพี่น้อง
เฮาอยู่ตั้งแต่อยู่ต่างประเทศแล้วก็มีโอกาสได้มาเมืองไทยมันก็คนละอย่างเนาะพี่น้องหนูได้มาเห็นจังซี่บรรยากาศคือจังคือตอนหนูน้อยๆหนูก็อยู่ได้ค่ะพี่น้องเพราะว่า
<laughs> แต่ว่าบ่าวเป้นะพี่น้องเอ้ยอีต้นเพิ่นว่าเออสิเฮ็ดจังไดเด้เนาะเฮาว่า
บ่เป็นหยังค่ะอย่างคือ
อีหยังก็บ่เป็นหยังมันคิดไว้ในใจว่าจ้า
พี่น้องพี่น้องก็คอมเมนต์มาหลายๆอย่างว่าดูแลตัวเองด้วยนะก็ขอบคุณหลายค่ะพี่น้องน้องเปียเพิ่นก็ดูแลอย่างดีอย่างคุณพ่อคุณแม่เพิ่นหรือว่าเอื้อยน้องเพิ่นนี่ก็ดูแลอย่างดี
แม่นพี่น้อง แต่บ่าวเป้นี่เกิดมาเป็นลูกชาวไร่ชาวนาแล้วเฮ็ดจังได๋บ่าวเป้น่ะบุกบืนว่าสู้มากับพ่อกับแม่แต่น้อยแต่ว่าบ่เคยออกไปนอกบ้านไปหาประสบการณ์พี่น้องแต่ว่า
ค่ะ
สู้ชีวิตอยู่กับพ่อกับแม่พี่น้อง
แต่ว่าเจ้าได้ออกไปนอกบ้านแล้วแต่ไปเห็นประสบการณ์อีหยังที่ใหม่ๆเราจะมีความรู้สึกเป็นจังไดแน่
ก็
แปลก
ธรรมดาก็แปลกบางบ้อนก็แปลกบางบ้อนก็ธรรมดาก็เฮาก็ถือเก็บไว้เป็นประสบการณ์เพื่อให้น้องนุ่มที่อยู่เคียงข้างเฮาก็สอนเขาต่อไปบ่แม่นว่าสิเก็บมาผู้เดียวคือบ้าโลดนั่นแหละเฮาบอกเราตลอดว่าเออไปนั่นเป็นจังได๋ไปนี่มาจังได๋นะ
เพิ่นก็ดีใจเนาะเพิ่นได้ไปนำเฮาเนาะเพิ่นได้ออกนอกบ้านแล้วก็ความที่เพิ่นตื่นเต้นแหน่ความที่เฮากับเบิ่งสีหน้าเพิ่นว่าโอ้เพิ่นสิเป็นจังไดแหน่
ล่ะ แม่น ดีใจ แม่นเพิ่นตื่นเต้นได้
แต่ เพิ่นตื่นเต้นเพิ่นเพิ่นเว้ามาความหนึ่งในเพิ่นว่าอันโอ้ยอันคันพาไปเบิดมื้อจังซี่นั่นค่ำปานใดก็เมื่อเฮือนเถาะว่าซั่น
เอาบ่ว่าก็มานับแต่ อืมแม่นพี่น้องเอ้ย
คำนี้ตามหัวใจน้องก้อยเลยเพราะว่าครั้งแรกที่เวลาออกจากบ้านหนึ่งคนที่บ่เคยออกจากบ้านบ่เคยห่างจากอกครอบครัวออกจากพ่อจากแม่จังซี่กลับไปจังได๋ก็ต้องคิดฮอดบ่อนนอนคิดฮอดคุณพ่อคุณแม่คิดฮอดครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น แม่นครับพี่ก้อย ข้อยก็คิดอยู่แต่ว่ารถในลามั่นใจ
ซ้ำซ้ำเฮาเฮาญาติลูกไก่ออกจากแม่มันจังซี่นะพี่น้องมันก็สิแจ๊บแจ๊บแจ๊บ
แม่ เบิ่ง มื้อนั้นที่พาบ่าวรถออกไปนะพี่น้องบ่าวบ่าวรถน่ะมื้อใดเราก็มั่นใจแต่ว่า ไปกับบ่าวเป้นะเพราะว่าเราเคยไปตลอดเด้เฮาเบิ่งเราอย่างดีเลยบ่เคยทิ่มเรา
แม่น คันคันมีตั้งแต่พี่น้องแต่ว่าก็ยอมใจบ่เป้อยู่พี่น้องอย่างน้อยเพิ่นก็บ่ทันรู้จักกับน้องก้อยเพิ่นยังขวมไปหาครอบครัวอยู่กับครอบครัวใดก็แต่ว่าก็พยายามบอกกับครอบครัวเด้ว่าบอกกับพ่อกับแม่ตลอดเลยว่าพ่อแม่ลูกหลานจั่งซี้อย่างพ่อน้องแก้มบุ๋มแม่น้องแก้มบุ๋มซี้ให้ฮักบ่าวเป้หลายๆเด้อฮักแล้วคือจั่งเฮ็ดกับน้องก้อยจั่งใดก็ต้องเฮ็ดกับเพิ่นแบบนั้นบอกกับคุณพ่อคุณแม่ตลอดเด้อค่ะอย่างมาทางพี่คือกันเพิ่นก็บอกกับแม่เพิ่นกับพ่อเพิ่นคือกันเด้บ่าวเป้
แม่น โดย ก็บอกคือกัน
เออแต่ว่าเราก็ แต่ก็เลยบอกกับพ่อกับแม่เพิ่นย้านพ่อแม่เพิ่นแบบลูกเพิ่นสั่งหลายๆย้านเพิ่นเกร็งจั่งซี้นะผู้เฒ่าเนาะ
แม่น
ก็บอกว่าแม่บ่เป็นหยัง
แต่ว่าแม่ก็บ่เพิ่นบ่เว้าอีหยังดอก
หนูอยู่ได้ตามสบายหนูปรับสภาพได้ตลอดก็เลยว่าจั่งซี้
ตามสบายเลย ไปๆบัดนี้
มามาพี่น้องมา
ไปมัดก้าเลยพี่น้องเด้อซ้อมไว้เบิ่งสิเบิ่งสาวอุบลมัดก้าเป็นอยู่บ่ล่ะ
เป็นค่ะ
เบิ่งสิสอนเด้อบัดนี้เด้อ พี่พี่ก้อยเดี๋ยวน้องจะสอนนี่นะอย่าเผาเฮ็ด อ้าวมันยังเสียงตู้มัน เบิ่งเขาบอกเบิ่งเอาบ่ต้องห่วมกัน เบิ่งน้องเออตอก
เขาก็เอาทีละกรรมทีละกรรมเขาก็ตอกมา นี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืมแบบนั้นล่ะ พอแน่ เออนี่มาปงไว้นี้
วันนี้บ้านเขาเขาเฮ็ดจั่งซี้
เฮ็ดจังซี่ตามจะพูดถนัดโอ้คือมาน้อยแท้ จักกำน่ะ
สามค่ะ
อ่ะก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ยพอเบ่งจะพื้นมัด
นี่ บ้านใคร
อาก้ามันอ่อนยังอ่อนมันสิตายฮักคอก้าตายแท้ๆบัดนี้พี่น้องเอ้ย
พี่น้องทางอุบลเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้อีพ่ออีแม่
บ่ต่างกับแม่เลยโม้ยเพิ่นมาก แม่ก็เอ็ดบัดนี้แหละ <laughs>
พี่น้องนี่นะ
พูดน่ะเออ
นี่เป็นหยังสิบ่เป็นพี่น้อง
อืมอีหยังพี่ก้อยเพิ่นเฮ็ดบ่ได้เนาะพี่น้อง <laughs> เบิ่งบัดนี้
มีอย่างเดียวเด้เฮ็ดบ่ได้
อีหยังครับ อี <laughs> หยังครับ ฮะ
เว้าเล่นซื่อๆดอก
เบิ่ง โอ้แทนที่ต้องอาจจะพูดหมา อ้าวเซ็กอีหยังหมาบัดนี้ <laughs> เอามาสหาย มือแรกต้องแดงก่อนยังขึ้นกินเขา
เจ้า เจ้าอย่าเต้นคักหลายบ่าวเป้เดี๋ยวพี่น้องสิว่าพี่บ้ามาพ้อกันเด้อ
โอ้ยพี่บ้าพี่บ้าเขาบ่ได้เนี่ยเบิ่งกันเด้อพี่น้องแยกทางได้
พี่บ้าเห็นพี่บ้าบ่ถามกันจักเทื่อ
มาน้องนุชมามาดซ้อยกัน เพียงคือคอยเถอะโมย
เดี๋ยวนะ แป้นเพิ่นบ่ให้หมู่
นั่นจะกันนั่งโต๊ะนะ
เอาแป้นมาอันหนึ่งนะเจ้าไม่ต้องห่องใส่แป้นแล้วห่องใส่ขี้ดินรถต่อนั่นต่อใส่แป้น
เออ จะเอาแป้งตัวนี้ผ้าขอเอ็ดก่อน นี่เด้
บอกมาเต้นหน้ากล้องพี่แปด
โอ้โหหน้าเบิ่งล่าง
เซเว่นเองเออ
อ๋อเห็นยังกุกนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋อมันเปื่อยแล้วเนี่ยมันทึกน้ำนี่พี่ก้อย
โอเค
บอกบอกพังสาวอุบลนี่นะ
คือไปใส่ของเฮา
กู
เวียดนามไหม
ซ้อมไว้เด้อผู้ใดเป็นผู้ชายนะคู่มือผู้หญิงใส่งานผู้ชายหลายกว่าเด้อทั้งไทยทั้งคาดทั้งลกทั้งดำครบถ้วนเฉพาะพ่อบ้าวเป้พี่น้องเอ๋ย เวลาเฮ็ดกับบ้าวเป้เนี่ยพี่น้อง บุกเป็นบุกเลยพ่อนะแต่เดี๋ยวนี้น้องก็ใหญ่แล้วก็แบ่งเบาอยู่ เอาไหมอ่ะ
ขมัดตัวมือ
เฮ้อ <laughs> มาเต้นนะแม่ซู
ฮัลโหล
อ้าวแม่นยังนี่นะ เอามาเทละกามเบิ้งฮะสิบอกตอกนี่นี่นี่พี่ก้อนอย่าพาเอามา พ่อสิมาจะเป็นคนตอกเฮ็ดดีๆ ตั้งดีๆ อย่าพาเอาเด้อ โอ้ยพี่น้องเอ้ยสาวอุบลมาเมื่อนี้นะสิแล้วอยู่บ่ หน้าบาเป้นี่เนาะ
แล้วอยู่พี่น้องข้าเจ้าบ่เรื่องมาก
อ
อืมืเรื่องมากอีหยังครับ
ม
เขาก็ทำกันอย่างนี้แหละ
เจ้าบ่ท่านรู้แล้วพังเฮาเว้าก่อน
เอาฟังอยู่ค่ะ
อืม
ทำยังไงคะ
เบิ่งนี่เออเจ้าต้องเอามาทีละกรรมเอาจับมา ต้องตอกใส่ แปลงดีๆอันตอกนี่ นี่เออนี่ เออค่อยเป็นคนผ้าเอาขนาดซีซอยกันนะเนาะพี่น้องเนาะต้องเข้าใจกันเอาบ่ต้องเอาไส้ ยื่นมาให้เฮา
นี่
แม่นครับ ทีแรกอยู่ว่ามัดก้ามันหิวเข้านะบัดนี้นะพี่น้องว่าบาเป้เพิ่นพาขึ้นซ้ายอีกแล้วเนาะ
อยู่บ้านข่อยเขาจ้างมือละห้าร้อยถึงได้บ่เพ่
ดำมืดมือ
ดำหน้าเบิดมือ
โอ้ยอย่ามาโต๊ะกันเถอะ มือ
มือละห้าร้อยเดือนหนึ่งหมื่นห้าพุ่นเด้พี่น้อง
คือจ้างแพงแท้
มือละห้าร้อยเดือนหนึ่งหมื่นห้าหมื่นห้านี่ก็สิตกอยู่ประมาณ กูแล้วเกือบห้าร้อยยูโรพุ่นเด้ ค่าแรงมันแพงเด้ค่าแรงขั้นต่ำก็สี่ร้อยละเด้บ้านข่อยนั่น
ช่วยโต๊ะ อ้าวจุ่มเด็กน้อยนะพี่น้องเอ้ยเต้นเลย <laughs> มา เป็นจังไดได้มาอยู่เมืองลาว
สนุกดีค่ะ
สนุกดีค่ะคำตอบก็สนุกดีค่ะท้าวย่ำใด น้องแก้มบุ๋มแหละ ค่ะตลอดนะฮะ มีความสุขพี่น้องเอ้ยยามลงหาดงหนากะ ลังสุภาหน้าสู้ดินก็บ่เป็นหยังพี่น้องเพราะว่าอันนี้เป็นอาชีพของพ่อของแม่เฮาตั้งแต่เฮากำเนิดมาพี่น้องแต่ยังบ่ทันกำเนิดแน่พี่น้องเอ้ยเฮาก็ต้องเอาอาชีพของพ่อของแม่มาเฮ็ดสืบต่อ เพราะว่าเฮาบ่ต้องรังเกียจอาชีพเพิ่นเพื่อสิเลี้ยงเฮาใหญ่มากะหมดเข้าจักเท่าได้เล่าพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ ตูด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  เอาเต้นให้เบิ่งรู้สองกุมารนะไปดูน้องดอนเอายาว เด้าเด้าเด้าเด้งเด้งเด้งเด้าเอาไปไปไป
ไปไป
เอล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  เอลก่อนเอลเร็วเบิ่งกล้องน้ำ เอลเออเอล เอลต้องมา เออ one two three เฮ้เฮ้ เจ็บเจ็บอันนี้ยังบ่เศร้าพี่น้องเอ้ยยังมีความสุขต่อพอบาเป้สิลมสิตากะเอาไว้พี่น้อง อีหยังบาเป้ทำบ่ได้พี่น้องได้ทุกอย่าง
เอาก็สั่นคลิปนี้ฝากกับพี่กับน้องไว้ซ้ำนี้เนาะ
อืมภาพภาคไหลหิวข้าวแล้ว
พี่น้อง อือ
ว่าไปพี่น้องเอ้ย
พี่น้องคลิป ดำหน้าและกะถอนกามัดกาฝากกับพี่กับน้องไว้ซ้ำนี้นะคะ พี่น้อง พอกับ น้องก้อย แล้วก็ น้องเป้ บ่าวลาวบ้านนา กับก้อยเรืองแสน
แม่นพี่น้อง
ฝากอีพ่ออีแม่เอื้อยอายไส้ยิ่งทูหมองทูบอนถูกกำลังใจที่มอบให้ตาเฮานะคะ พี่น้อง ถ้าเฮาก็สิเก็บมา
โดย
เพื่อที่เป็นพลัง ก้าวย่างไปทางหน้านะคะ พี่น้อง น้องก้อยเชื่อว่าทุกคนเนี่ย
แม่น
ก็ต้องอิจฉาข้อย อยากมาดำนา แต่มาสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้
แม่น ทางเมืองนอก คนเวลาทีมงานศิลปินของเจ้าเขาอาจสิมาสัมผัสเมืองเนาะแม่นบ่
ค่ะ บ่ว่าสิเป็นศิลปินบ่ว่าสิเป็นพี่น้องผู้สู่การสู่งานอยู่ทางต่างแดนนะคะ
แม่น
พี่น้องอยู่ทางยุโรปเดี๋ยวนี้ก็จักโมงแล้วก็บ่รู้คือกันบ่ตื่นนอนหรือยังบุนี่
แม่นพี่น้อง พี่น้องในการพี่ก้อยเพิ่นมานี่บ่บ่าวเป้ก็เป็นห่วงเป็นใยเพิ่นที่เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกบ่าวเป้ก็ภูมิใจที่ว่า
บ่เป็นหยังค่ะ
เพิ่นอดทนและสู้ได้พี่น้องบ่าวเป้มั่นใจเลยว่าเพิ่นเก่งสุดๆเลยพี่น้องเฮ็ดได้ปรับตัวทุก
ก็ เฮ็ดได้ค่ะ
สภาพอากาศพี่น้องเอ้ยเก่งสุดๆตบมือ
ก็ต้องก็ต้อง ขอบคุณค่ะก็ต้องเฮ็ดได้ก็ต้องปรับได้เกิดมาเป็นคนนะคะ
แม่น
พี่น้อง
เราต้องดิ้นรนสู้ต่อไปสิเจอปัญหาหยังก็ตามเราต้องสู้ต่อไปพี่น้องเนาะ
แม่นค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจขอพอกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยทุกหม่องทุกบอนจ้า
แม่น โดย โดยอยู่ดีมีแหงเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมเด้อพบกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดี บ๊ายบาย
เป็นสาวบ้านนา สาวบ้านนาเตกาสุมือ <laughs> บายบายค่ะ
เอ้าพอกเราสิยาว